พี่อยากให้พี่ลองเปิดกล่องแฟนคลับหน่อยได้ไหมอาพีเดนดัปเปอร์ถ้าไม่มีมีดพี่ให้ต่อยเลย
จะได้ต่อยคนแล้ว
สักเจี๊ยบเจ้าเก่าเวลาเดิมครับผมสกินคลับนั่นเองนะครับผมนะผมไม่ได้มาคนเดียวแล้วผมมากับน้อง
น้องเมย์
อ่ะแล้วผมเตือนเสมอก่อนผมเตือนก่อนว่าไม่ควรจะเล่นแต่ถ้าหากว่าจะเล่นครับผมนะที่พี่ชายผมพี่หยีกล่าวบอกว่าฝากเงินเข้าไป แล้วใส่ code PDN แล้วก็ผมอย่าลืมนี่ top up ปุ๊บแล้ว ฝากไปปุ๊บ PDN อ่าคุณจะได้เรื่องของ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบบ easy rich เลยน้องเมย์ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจระบบของไอการเปิดเคสใช่ไหม
ใช่
แต่พอเข้าใจไหมเพราะเปิดปุ๊บมันได้เป็นของ
อืม
มันไม่สามารถได้เป็นเงินสดนะอันนี้พี่อธิบายก่อน เปิดปุ๊บสุ่มมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีโอกาสได้แต่ของราคาถูกสัตว์กับราคาแพงหนูเข้าใจไหมจะถึงหลักหมื่นเลย อ่ะแต่ได้มาเนี่ยมันจะไม่สามารถถอนเงินได้นะมันจะได้เป็นพวกของพวกอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เราก็เอามาทำอะไร เอามาขายแต่ก็ต้องรอเจ็ดวันก่อนเทรดอันนี้เตือนก่อนนะครับผมนะเอาฝากก่อนฝากฝากน้องเมย์ก่อนที่เราเริ่มฝากน้องเมย์หน่อยติดตามช่องทางไหนได้บ้างน้องเมย์
ถ้าเป็น TikTok ก็
อ่า TikTok อะไรคะ
พี่แปนรักหนูไหมค่ะ
อ่ารักครับพี่รักหนูมากๆเลยค่ะทำไมเหรอ
โอเคหนูก็รักพี่เหมือนกัน
อ่ะพี่ อ่ะโอเค เดี๋ยวมาทำการกดเริ่มกันดีกว่านะมันจะมีเรื่องของเคสใหม่ด้วยไอ season เนี้ยอ่ะที่เคสไอพวกเคสนี่คือกล่องนะพี่อธิบายให้ฟังอ่ะ นี่คือเคสใหม่ เออแต่ว่าผมอยากจะเล่น case battle ไหมผมอยากเล่นแต่คือมีแฟนคลับทักพี่มา ใน Facebook ทักมาว่าไงรู้ไหมหนู
อือฮึ
พี่อยากให้พี่ลองเปิดกล่องแฟนคลับหน่อยได้ไหมว่าพี่จะเกลือไหมจะเจ๊งไหมจะได้ไหมแต่ก่อนที่จะไปเปิดกล่องแฟนคลับเดี๋ยวขอ case battle ทีก่อนหนูคิดว่าควรทุ่มหมดเลยหรือว่าไปทีละครึ่งก่อนถ้าตามน้องชอบน้องชอบไปทีละครึ่งถูกไหม เพราะว่าถ้าหากว่าทุ่มหมดเราจะหมดใช่ไหมล่ะ
อือฮึ
อ่าเล่นเล่นแค่อย่างละสิบดอลก่อนสิบหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยแค่นี้พอเล่นแบบขำๆแล้วก็มีแบบเดอะแบกตัวหนึ่งด้วยนี่ โอเคทั้งหมดสามร้อยสี่สิบสามดอลลาร์พอนะเล่นแค่นี้ก่อนแล้วก็ Exclusive Drop นะแล้วก็เป็นเรื่องของ Start with Bot ด้วยเริ่มต้นโดยการที่สู้กับบอท สอง วี สอง อ่ะผมจะใช้เป็นเรื่องของดวงน้องเมย์เหมือนเดิมนะ หนูชอบดวงดีดวงซวยอะไร
ผมชอบดวงดี
อ่ะดวงดีอยู่แล้วหนูชอบแล้วตำรวจหรือโจรที่ชอบนั่นนะ ชอบอันไหนยากอะยากอะยากอะหรือว่ายากอะ
เราเป็นคนดีเราต้องเป็นตำรวจค่ะ
ตำรวจดวงดีอะหนูแน่เหรอหนู พี่ก็เชื่อหนูว่ะปึ๊บดาบแรกมาละเฮ้ยพี่ลืมเปิดเสียงอ๋อมีเสียงมีเสียงอยู่โอเค ดาบแรกมาเราดวงดีดวงสวยไปเนี่ยเราสิบสามไปสิบเจ็ดเอ้ยเพื่อนเราดวงดี โอเคโอเคได้อยู่สิบดอล
เราดวงดีเนาะ
ใช่ค่ะต้องเชียร์ให้เราได้มากเราได้สองมาสิบสอง
อ๋อ
ดูง่ายๆดูง่ายๆปึ๊บ หูมัน Hyper Beast หนูห้าเก้ามันหกเก้าชิบหายแล้ว
จริงเหรอ
เราเรามีดไหนเรามีดโอ้โหเรา agent กระจอก เฮ้ย agent เราแรงอยู่ไอตัวที่แรงอยู่หนู
เฮ้ย
เราเรา อุ้ยเราแดงสี่สิบดอลยี่สิบเจ็ดสิบหกโอเคมันน้อยกว่าเราอันนี้เราตัดสินคนเก่งเราต้องม่วงเฮ้ยเราชนะเราชนะหนูเราชนะเราแดกเราแดกหนู
เหรอ
เรากินเท่าไหร่วะ เรากินเรากินหนูเรากินเรากินเรากินเราชนะเราชนะปุ๊บมันชนะโหน
เราดวงเราดวงเราดวงดี เอ้าทำไม
พี่บวกผิดไง เท่ากับว่าสร้างไปสามร้อยชนะคนละสองร้อย กูก็เสียอยู่ดีเนี่ยเอาพูดถึงพูดถึงอ่ะ อ่ะเดี๋ยวไปไปเปิดกล่องนี้กันดีกว่า เปิดกล่องแฟนคลับกันดีกว่าไปไหนไป ไปทำการค้นหาเคสชื่อ PDN ใช่ไหมมีคนบอก PDN search ไปปักมีกี่กล่องโอ้โห อ่ะ PDN Dapper PDN High League อ่ะ PDN How Farm PDN Law อ่ะเริ่มไปตั้งแต่ PDN Law ก่อนแล้วกันนะ อ่ะผมเริ่มถูกๆกันแล้วกันผมเปิดให้ห้าทีนะ มีโอกาสได้อะไรบ้าง โอ้ห้าสิบ ถ้าเปิดเนี่ยสามสองมีโอกาสจะได้ return เงินมาใช่ไหม return เครดิตมาแปดดอล แล้วก็เกลือที่เหลือแม่งเกลือจัดอ่ะหนูลองเปิดดิ กล่องไม่น่าเปิดเลยกล่องเนี้ยเปิดให้เขาหน่อยเลิฟบัฟเนี่ย คนสร้างเลิฟบัฟเนี่ยเฮีย ของแฟนคลับเนี่ย มีเพลงมีเพลง ถ้าได้มีดมาคือบ้านแตกเลย
เอ้ย
ได้เจ็ดดอล โอ้โห สิบห้าขายเถอะ กล่องของแฟนคลับนะครับผมอ่ะ อ่าใครอยากเรามาฟาร์มก็มาฟาร์มนะครับอ่าอันนี้มีโอกาสได้อะไรบ้างหกสิบเปอร์เซ็นต์ได้ยี่สิบสี่คืน แล้วศูนย์จุดหนึ่งมันศูนย์จุดหนึ่งมันยาก
อืม
เนาะมันต้องมี turn หนึ่งบ้างมันต้องมี return หนึ่งบ้างน้องถ้าสร้างกล่องอ่ะมันต้องมีอย่างน้อยมีหนึ่งให้แบบ ให้หาบ้างไงอันนี้มันคือศูนย์จุดหนึ่งนี่หนึ่งในพันเลยนะ ถ้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่หนึ่งในร้อยยังมีโอกาสน่าคลิกอยู่ไง อ่ะหนึ่งหนึ่งศูนย์ให้หนูกด เหลือหกร้อยแล้วนะเฮ้ยทุกคนไอ้เหี้ย โหถ้าเพลงนี้มาเรียบร้อยคนเก่ง
เฮ้ย
โอ้โหเปิดร้อยได้สี่เก้า พี่ไม่ว่าหนูนะแต่กล่องมันอะหัวคุยไอ้เหี้ย กล่องมึงอะไอสัตว์สร้างเหี้ยอะไรให้กูเปิดเนี่ยไอสัตว์พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
มันอาจจะอยู่ในนี้
แต่เนี้ยน่าเปิด ไอซีหนึ่งสามเจ็ดเนี่ย PDN ดัปเปอร์เนี่ยไอคนนี้เป็นคนสร้างนะใครไม่รู้คนละคนกันนะ อันนี้คือคนอันเนี้ยน่าจะคนละคนกับคนนี้นะเห็นปะคนสร้างคนละคน ผมอยากผมว่าเนี้ยน่าสนใจกล่องนี้ พี่ว่าน่าสนใจนะ เพราะอะไรรู้ปะ มันมีโอกาสที่จะ turn สี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลย เก้าเปอร์เซ็นต์มีโอกาสเก้าหกคืนมาอีก เอาง่ายๆคือเปิดสองร้อยเนี่ยแม่งมีโอกาสคืนมา เยอะคืนเยอะ แล้วพี่คิดว่าได้คืนแน่นอน สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะกดหนูกด
ยังไงยังไงก็ต้องได้คืนเนาะ
กดยังไงได้คืนอันเนี้ยจริงๆเพราะมันห้า มันคือห้าในร้อยห้าในร้อยเท่ากับ เปอร์เซ็นต์มันจะ ห้าในหนึ่งร้อยจริงๆอ่ะลองดูดิลองกดดิ เผลอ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 คือสิบในหนึ่งร้อยด้วยมันสองเปอร์เซ็นต์ไงหนูรอรอดู ถ้าไม่มีมีดพี่ให้ต่อยเลย
จะได้ไต่คนแล้ว
น่ะ
อุ้ย
เห็นปะพี่บอกละ
เอ้ย
มันคืน มึงต้องสร้างกล่องแบบนี้ สร้างแบบนี้ มึงไปสร้างมาใหม่เดี๋ยวกูมาเปิดใหม่ สร้างแบบนี้นะ จำ จำแต่ถ้าเปิดอีกทีนี่ไม่ดีละ พี่รู้พี่
อืม
พี่จับไตมันได้ ไอ้ skin club เนี่ยมันจะมันชอบทำไงรู้ป่ะหนูมันจะชอบแบบดับสองปุ๊บเราโดน
อืม
เข้าใจป่ะ ลองดูวะลองดูอีกทีวะ เราจะยอมโดนมันป่ะหนูว่า หรือว่าไปกล่องสุดท้ายกันแต่กล่องสุดท้ายเนี่ยถามว่าน่าเล่นไหมอ่ะดู สองห้าเก้าคนเดิมเปิดนะคนเดิมเป็นคนทำนะ อ่ามีโอกาสก็หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้สามห้าศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้สามแปดศูนย์ อ่ะผมเปิดให้ทีเดียวนะพี่เปิดให้ทีเดียว ไอ้เหี้ยมึงอย่าสร้างกล่องนี้มาเลยมันเจ็บว่ะเจ็บกลัวเพื่อน อ่ะเปิดให้เขาทีนึงหนูเปิดให้น้องมาทีนึง
อ่า
ช่วยน้องมาหน่อย
ไป
ทีนึง ถ้าถ้าได้มีดมานะเตรียมกรี๊ดเลยคนเก่ง ขอมีดขอมีด โอ้โหไอสัตว์ Desert กูว่าแล้ว คือมันเกลือจริงกล่องเนี้ยกล่องนี้มัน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 กระจอกจริงพี่บอกตรง พี่รู้เลยแต่เนี้ยน่าน่าสนถ้าถ้าจะเปิดอีกควรเปิดกล่องนี้ สุดท้ายมาสามที แต่มีมีโอกาสเจ๊งพี่บอกแค่นี้อันเนี้ยแต่เปิดกัน ให้มันหมดไป ให้มันจืดไปเลย
เอาแล้วนะ
เออเอาเลยเนอะ ขอแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ออกก็สบายใจ โอ้อย่างน้อยก็ได้เป็นธีม คืนมาหน่อยคืนมาหน่อย
ขึ้นมาหน่อย
คืนมาหน่อยเดียวคืนมาหน่อยเดียวก็ เกลือคลิปนี้เหมือนเดิมนะสุดแต่คือคลิปนี้เกลือเหมือนเดิมขอบคุณจากใจจริงเลย ที่ที่ที่มารับดูกันขอบคุณน้องเมย์ด้วย เกลือเหมือนเดิมคลิปนี้ถือว่าดีอ่ะสมมติว่าสามสี่เก้ายังยังเหลืออยู่ถอนได้ไหมอ่ะสุดแต่ขอบคุณจากใจจริงนะขอบคุณจากใจจริงที่ที่รับดูมาถึงตรงนี้นะ เออเจอครั้งหน้าครั้งนี้อยากลาไปก่อนขอคนละไลค์กำลังใจด้วยนะครับอ่ะมาที่เรียบร้อยละปืน อ่ะเราถอนไป เก็บ เรียบร้อย กระบอกนี้น่าจะประมาณห้าพันได้อยู่ ประมาณนะประมาณนะแต่เกลือนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวฝากเข้าไปใหม่เราฝากเข้าไปเล่นใหม่คนเก่งไม่ต้องซีเรียส รอบหน้าเหมือนเดิมสามหมื่นฝากเข้าไปสู้ ฝากสู้ โอเคปะ ไม่โอเคละพักแล้วอยากให้พักอ่ะหนูว่าคนฝากสู้แล้วปะล่ะหรือพักก่อน
พักก่อนพักก่อน
พักก่อนนะ โอเคโอเคเสือเสือได้ขอบคุณจากใจจริงเนาะอ่ะ ขอบคุณอ่ะอยากจะฝากอะไรถึงคนที่ดูอยู่ตอนนี้น่ะ
ใช้ชีวิตอย่างมีสติค่ะ